เรียนเมืองคง พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วจ้า
โอ๊ย ทำไมเป็นแบบ
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเมืองคง ขอนำเสนอบทเพลงแห่งท้องทุ่งนา ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของหญิงสาว ที่พลัดพรากจากแดนดินถิ่นย่าโม ผ่านบทเพลง จำเสี่ยงเลี้ยงพ่อ
ลาก่อนนะ ปีนี้เราเจอฝนแล้ง จำต้องไปขายแรง มากันแล้งกันตาย
ใช่ แล้วเขาพาด้วย
เหยียบย่องเยื้องย่าง จำห่างเมืองไม่ยาก จากบิดรมารดา มองเข้าในหน้า แล้วใจหาย สงสารแท้ สงสารพ่อแม่จับใจ ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้ เพราะทั่วนาไร่ ดินแดง เหยียบย่องเยื้องย่าง ปลายทางที่กรุงไทย พ่อแม่จ๋า ลูกลาไกล พอช่วยกันได้ ยังมีแรง ลาก่อนนะ ปีนี้เราเจอฝนแล้ง จำต้องไปขายแรง มากันแล้งกันตาย ไม่ต้องห่วง เมืองหลวงก็เมืองเรา จงไว้ใจลูกสาว งานหนักเบาลูกทำได้ พอมีเงินเดือน จะรีบส่งไม่เสียดายลูกจะหา มาให้เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอ เหยียบย่องเยืองย่างลูกหางก็คงห่วงพอรู้เรื่องเมืองหลวงไม่ต้องห่วงหรอกแม่ พ่อ ในดวงจิตลูกรู้ผิดรู้พอ ขอตอบแทนแม่พ่อ ลูกจะไม่ท้อ ขอทดแทน
อ๋ออยากพาลงน
เอาละครับ นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เมืองคงคาเฟ่ขอนำเสนอนักร้องน้องใหม่จากแดนดินถิ่นย่าโม ขอเสียงปรบมือต้อนรับบุหงาเมืองย่าโม
เหยียบย่องเยืองย่างลูกหางก็คงห่วงพอรู้เรื่องเมืองหลวงไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ เพราะในดวงจิตลูกรู้ผิดรู้พอ ขอตอบแทนแม่พ่อ ลูกจะไม่ท้อ ขอทดแทน
สวัสดีครับ สวัสดีแม่ น้องพี่มากันพร้อมหน้า คุณย่ามากับหลานๆนั้นตรงนั้นคุณยายคุณตา วันนี้ชื่นใจหนักหนาลุงป้าน้าอามากันครบเลย สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่า ไม่เจอกันนาน คิดถึงเหลือเกิน วันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า สวัสดีครับ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งเมืองคงอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการพิชิตจันทร์ชมพูผ่านไปแล้วนะครับสำหรับบทเพลงแรกของพวกเรา กับบทเพลงที่มีชื่อว่าจำเสี่ยงเลี้ยงพ่อ ถ่ายทอดอารมณ์เพลงโดยน้องต้อมนางสาวบุหงาจงเด่นกลาง วันนี้พวกเรารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสืบสานและสร้างสรรค์บทเพลงลูกทุ่งไทย ในการแข่งขันในงาน ศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีพุทธศักราช 2557 ที่จัดขึ้นณจังหวัดสกลนครแห่งนี้ครับ และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เมืองคงคาเฟ่ขอนำเสนอนักร้องน้องใหม่จากแดนดินถิ่นย่าโมผ่านบทเพลงชมพู
เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนะแล้วมาเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามทุ่งนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็แลเล็มหญ้า นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงแค่ร้องจ้าหมดเวลาฝนพรำ นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็มาตอนจะค่ำลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวๆอาบน้ำอยู่ในลำประโด นกกระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูน้ำร้อยนั่นตัวหอยโขงแล้วฝั่งลำประโดสาวยังคงลอยคอ
กระเทย ต้องตัวขโมย
เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยโชชอ นั่นกันไทยโลกองนั้นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ ใจบองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนะแล้วมาเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามนา
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงพวกเรา ซึ่งเราต้องกราบขอบพระคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 31 คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเมืองคง บริษัทห้างตะขาบซิมเทียงฮอจำกัด และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน พลังที่ทุกท่านมอบให้ พวกเราขอนำกลับไปเป็นขวัญและกำลังใจเพื่อที่จะได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ออกสู่สายตาสาธารณชนด้วยศักยภาพของพวกเรา นักสู้เยาวชนวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเมืองคง และสำหรับวันนี้พวกเราต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
เสร็จจากงานนะแล้วมาเวลาเย็นๆเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตาม นา